สวัสดีครับ กินข้าวกับตายายเด้อนาแต ชอบสวน
นี่เขาเจ้าไลฟ์สดคือไม่เจ้า
สงสัยกินข้าวไม่อิ่มเลย สวนสวนตลอดสวนตลอด อาหารเยอะแยะนะครับ อาหารมี
เออ
ลวกผักก้านจองป่นปลา และน้ำพริกปลาร้าดองจาก มหาสารคาม แม่น้ำมูล เนาะ มากินกันนะครับ
ปลาบลาเด้อนี่
เมื่อเช้าซื้อปลาร้าดองมาเมื่อเช้าซื้อปลาร้าดอง
ปลาร้าดอง
ซื้อปลาร้าดองมาครับ
ขวดมันคือบูมเลย คุกมันคือบูมเลย มันใส่ถุงมากสิ
เขาใช้รถมาแล้ว
โอ้
เพราะว่าเขาหัน ปลาแดกเจอน้ำปลาเขาเอาให้แล้วมันหลายแล้วตั้งมาขายเลย
อืม โอ้ยบุกแซ่บแต่คุณปลูกเจ้า
อืม แซ่บ
อ่า
มัน
แล้วเมื่อกี้เขาว่าบ่แซ่บดอกบ่คนบ่รู้จัก
ไม่เคยว่า
เอ้าบ่ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วรีกลับ บ่เป็นตาแซ่บ
นี่แซ่บก็แซ่บ
บ่
เสียดายแต่ว่ามันจะกินได้บ่ตรงนั้น
โอ้มื้อนี้พลาดหน่อยนึงเนาะ
บ่แม่น คือเฮากินข้าวเนี่ยเฮาคิดว่า
เฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาผู้บ่กิน
โอ้ยอย่าไปหลายบ้าหลาย
เอาอีหลีเด้
เฮาอยากอยู่แต่ว่าเอามาเฮ็ดแล้ว มันหลุดบ่สมใจนะ กินบ่ได้หลาย
กินมันอยาก กินมันปากอยากมันท้องคือผีมันขา
อันนี้นะอนุบาลก็ฮู้จักแล้ว
บ่ เออโอ้มื้อนี้บ่ได้เหน็บในเนาะ
เกือบแล้วมื้อเช้า
เกือบแล้วเนาะ
เกือบแล้ว เดี๋ยวว่าสิเหน็บในแล้วคนมักโก้เว้ย
คนมักโก้ หากินนำคนโง่
บ่แม่
ให้กินนำโก้ยังก็ยังไม่ไปยกมาเลยก็
เอาไหมเอาไหม
เอาไว้ไหนก็ไว้ไหนอะ ไม่ยงไม่ยงคนโก้
ไป นี่ยังก็ ยายจันคนโก้ หากินนำคนโง่คนโง่บ่ให้กินกินนำคนโก้คือเก่า
คำก่อนนี่จะมันบ่ขวางให้
ตัวจากปลาย
มันบ่
ตัวจากปลายขา
มันบ่ของบ่จองบ่เป็นกระวี่กระเวยยังเลย คือไประบนป่าบนดงไป
บ่ได้หมุนดอกบ่แม่นเขาบรรทัด
ไปแล้วบัดนี้ โอ้เขาจะได้ไปห้านงานออกแล้ว มันตกลงมามันสิตกลงมาเป็นรถมั้ง
บ่เชื่อ บ่เชื่อ
เออ แล้วแต่อารมณ์ข่อยคือกันเนี่ย มันก็ข่อยมัง อยากขึ้นไปห้านกับห้านแล้วแต่อารมณ์ข่อยเด้ ข่อยคิดคำหนึ่งเด้
นี่หยัง
ทำงานอิสระ ข่อยก็เลยว่าเออบ่อยากเฮ็ดก็ได้อิสระเนาะ มาเฮ็ดเวียกซุมื้อซุมื้อซุมื้อมันบ่เอาไปเอามาโลดเฮ็ดงานมันมีวันเสาร์วันอาทิตย์แม่นบ่ เฮาโลดกลายบ่มีวันเสาร์วันอาทิตย์ไปเลยแฮ่งหนักกว่าอั่นคนไปเฮ็ดงานอีก
นั่นแหละอย่าว่าของซั่นมันจะบ่มีกิน
ฮะ
มันจะบ่มีกิน
เว้าโลดแล้วมันสิเป็นหยัง
เฮ็ดซุมื้อมีกินซุมื้อ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังก็อย่ามีกิน
เอามันต้องมีวันมันมีวันพักผ่อน
ยามคืนนี่แฮงอยู่
หายใจ เห็นมาเคลียร์โทรศัพท์ตับๆคือเจ้า ตื่นเช้ามาพอลงไปเลงพุ่นเขาไปไลฟ์สดคือ
ว่าอะไรอยู่หน้าบ่ได้อะไรอยู่บ้าน
เนี่ย
อย่างยังวะ
มันเรียนไปให้บ่ไง
มันแลไม่ได้บ้าน เราฟังดินไปละ
เอาเนาะเจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ
เขาเห็นประแดกกับสีประแดกเด้
เอาสีกเลยอย่าไปเกรงใจ พาเขาเฮา
มันคือเขาว่าโอ้ยจะขี่แท้
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ขี่แน่นะ
ให้คนสีเสือไปในบ้านเลย
มันเป็นตะแสบไปเขาว่า
โอ้ยโอ้ย เรามีงัวอยู่ตัวเดียวอยู่ทางเอาหญ้าไปให้งัวกินจนต้นสิหัก งัวก็ได้ แล้วเราท้อง6 เดือน7 เดือนแล้วมั้งงัวเรา ได้ตอน
เออหนาแล้วว่า
นั้นถามแล้วว่าแม่นี่เปียตอนนั้นถามแล้วว่า งัวท้องไหมท้องได้5 เดือนแล้วเหรอ ขนาดงัวตัวเดียวก็ยัง เสาแรงเสาแรงเสาแรง
โอ้ย
เฮามันเก่าโต เติบหนึ่งอยู่เด้เฮาก็ได้ พ่อจะคล้องอยากให้
แต่ซ้ำมีลูกเก่าคนนั่นล่ะ
อืม
แต่มึงรู้แซ่บ แต่มึงยังมันถึงไข่
สีกมันอยู่ประแดกนี่ผมสีกมันอยู่
ปิดไง
เดี๋ยวข้ามเขาข้ามนี่ก่อน สีกมันอยู่
มีเรื่องหนังสือบ่
โอ้แม่นเว้ย <laughs> มีเล็บ หมูปตีนบ่มีเล็บ
ดีอย่างหนึ่งเด้อเจ้า ไปใส่หมอกสบายใจมาก
ไปให้มอง
แม่นของ
มันบ่ของเล็บ
มาของ
หาเว้าต่อบ่ต้องเว้าเรื่องนึงข้อยรู้จักอยู่ในใจจะสิเว้าหยัง
มามา
เด็กน้อยเสียมาเล่นได้เนี่ยอัน
เออ
มันฮอดแล้วล่ะ8 นาทีเจ้า
ผมบอกว่ามันจะมาพริกปิ้ง โอ้ยหาก็ได้6 นาทีหนึ่ง
ว่าตายช้าเนาะ
ตาขึงใส่หลาย ตาขึงใส่กล่องแน่ หนวดใหญ่ๆน่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเป็นแค่นี้ครับเอาบ่แม่นติ
ว่าแม่นโจร
ฮะ
คนรอๆมีหนวดมีเข้าว่าแม่นโจร
เฮ็ดได้เบิด
ยังไม่จบเลยนะ
บาทเป็นโจรก็เป็นโจรบาทเป็นพระเอกก็เป็นพระเอกเฮ็ดได้เบิดอยากเป็นตลกก็เป็นตลก มีทุกอย่างให้เลือกสรรอยู่ในตัวคนนี้
ตัวจริงไม่บาดเจ็บตัวสำรองไม่มีค่า
เออตา
โอ้ขี้เกียจสายตาเลยวะ อยากไปเห็นบอกวินหมาเด้ สมพ่อเราประกันขาพิการท่าเตะเนาะเตะกูบอลมา
อันนั้นเราโย
คอยขึ้นสภาพได้อันตะกี้แซงเข้าไปทางนี้แน่น่ะเจ้าไปเยาะเย้ยเขาคักๆเจ้าหากี่ตัวซื่อๆ
เอกเขาจะเตะไว้เลย
อันใดบักน้อยๆเขาจะบอกลุงจะพาไปมาตีเขียวไอ้ป่านเนาะเห็นบ่
อ๋อ
เจ้านี่มัน
เออพี่ครับ
ดื้อเขาเรียกว่าดื้อหลบใน
พี่ครับ พี่ครับโอ้ขอโทษนะครับที่แกล้งพี่เขาว่าอย่างไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
มันจะคบกับกูฟาวกี้ในประธานลั่นลมลั่นฟ้าไป แทงก็ไรหน้า ไม่เป็นไร
ขอโทษนะพี่ครับที่ผมได้แกล้งพี่
ไม่เป็นไร อันนี้ต่อเนี่ยต่อเนี่ยนะต่อไหลนะ คอยบอกแล้วนี่จะในอีเมลล้ำมึงเอา
อืม
โอ้ยเนี่ยมันนี่แซ่บเนาะ มีแต่หนังหมูมันแซ่บว่ะ
ประวัติเจ้าเนี่ย
เห็นแปลกเยอะอยากจ้ำอยากจำ
อืม
ประวัติเจ้าเนี่ยบอกมีแนวนี้
นี่ไง
ที่เป็นข้อดี ที่ได้ไปรับส่งกับบารทีวีนอกนั้นนี้มีแต่ความดื้อมึน
โอ้ยกันบดีมากมันก็บ่ได้เข้าแล้วเนาะย่ายเนาะ ต้องดีมากดีแต่ต้นจนจบไปเลยว่า <coughs> สีกระเดกเด้อพี่น้องเด้อสีกระเดกเด้อ
จะนอนวิน
จำปนจนถ้วยแตกจำประเดกจนวิน เมื่อนั้นเข้าไป อันรัฐมนตรีนะ
ยังอีก
สุทัศน์เงินหมื่นนะสุทัศน์เงินหมื่นนะ
ยังอีก
เล่าว่า ไทยครบซ่า เว่าเล่าครบไว้เว่าไทยครบซ่าเล่าว่า พญาข่อยเล่าว่าพญาผมนะครับ สุทัศน์เงินหมื่นอยู่อุบลนะครับแต่เก่าหูจักกับเพิ่นดีเด้แต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่นก็ลืมเฮาแต่ว่าเฮาบ่ลืมเพิ่นนะ แซ่บอยู่เนาะปลาแดกเนาะ
แซ่บเลย
ถ้าแม่นตำใส่พริกสิจ้ำเนาะ
เนาะ ตำพอดีมันอวบๆ จักหน่อย
โอ้ แม่
ครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจะเก็บไปใช่ครับ ครับ